สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยทุกคนเลยนะครับ วันนี้อีเวนท์ใหม่ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับตัวละครนะ ตัวละครที่เข้ามาในวันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างอาจจะเก่ง หรือเปล่า ไม่รู้นะอันนี้ เดี๋ยวเราไปดู เฮ้ย เดี๋ยว อีโมจิของเจ้าหญิงน้ำแข็ง เกนด้าใหม่โหมีมีอีโมจิเข้ามาใหม่เหมือนไต้หวันเลย ตัวละครใหม่เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้า ย้ายแปดช่องหน้าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีเธออยู่ข้างกาย ครั้งแรก อะไรปะครั้งแรก อะไร อะไรเขียนอะไร จี เอ็ม จี เอ็ม เขียนอะไร ครั้งลงครั้งแรกอะไร skill ใหม่เหรอ ครั้งแรก ดูสิ เมื่อตก skill นะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันจะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปยังพื้นที่แปดช่องด้านหน้าทันที และเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในระยะที่ ภายในระยะไปยังพื้นที่ที่เลือก อันนี้ก็จะเหมือน เหมือนกับตัว ตัวเป็นเวล่า เหมือนเวล่าที่ถูกปลุก แต่ลดเปอร์ลดเปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือ ห้าสิบห้า จาก เจ็ดสิบ นะ ถ้าใครมีเวล่าที่ถูกปลุกแล้วอะตัวนี้คือไม่ต้องหา ไม่ต้องหาเลย เพราะว่าเวล่าที่ถูกปลุกเก่งกว่าเยอะ หรือเปล่า ดู skill ที่สองก่อน เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ฉันจะมีโอกาส เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บังคับฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ ไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรา และกัดขันด้วยฟองสบู่ อ่า ตัวนี้ ก็จะมี skill ของเวลาที่ถูกปลุกกับจี้เคลื่อนลาน เอาเวลาที่ถูกปลุกไปใส่คู่มือไกด์สูตรสมุด คู่มือไกด์สมุดอะเออ เหมือนตัวนี้เป๊ะ เก่งกว่าด้วย เวลาที่ถูกปลุกมันจะมีแปลงร่างใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยใคร ใครมีเวลาแล้วไม่มี ไอ อันนี้ นี่ คู่มือไกด์ใต้สมุดนะ เนี่ย อันนี้อัพให้เป็น X บวกความเปอร์เซ็นต์ถึงจะเพิ่ม อ่ะ เอามา combo กับ เอามา เอาเวล่ามาคู่กับอันนี้ก็จะกลายเป็นตัวนี้ที่โหดกว่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องตามหาหรอก และมันหายากหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เจ้าหญิงน้ำแข็งเกด้านะ สามารถหาได้จากการตามหา เจ้าหญิงน้ำแข็งสามอันกับเจ้าชายคาชซักสามอัน อันนี้พี่น้องกันแน่ๆเลย อันแรกเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งเกด้า X บวกไปเลย แล้วก็เจ้าหญิงน้ำแข็งสามารถหาได้จากการสะสมคาถาเวทของเกนด้า โบของเกนด้า แล้วก็ปราสาทน้ำแข็ง อย่างละสามอันเอามาแลกเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็ง X A บวกไปก่อน ให้เดานะ อันเนี้ยหายาก เพราะไม่มีแบบนี้ให้ตามหา หรือเปล่าก็ไม่แน่ ต้องลองสุ่ม แล้วก็ปราสาทสองอัน เอามาแลกเป็นตัวสุ่มจี้ขึ้นไลน์แบบนี้ ตามนี้ ตัวที่ดีก็มีรีมัสแต่ก็ไม่ค่อยโหดแล้ว ไม่มีใครเล่นหรอก ไม่ค่อยมีคนเล่นละ ไม่ใช่ว่าไม่มี แล้วก็โบสองอัน ห้าอัน เอามาแลกเป็นก่อนอัญมณีพิเศษ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในประกาศกันก่อนนะ แล้วไม่กดออกไม่ออก โอเค ในประกาศ ในประกาศนะ ในประกาศเจ้าหญิงน้ำแข็งเกด้า เจ้าหญิงน้ำแข็งเกด้าก็จะมี skill ตามที่บอกไปแล้ว ส่วน buff ก็จะเป็นแปลนจรวดเวล่า แล้วก็รางวัลปิดอีเวนต์สองร้อยเพชร มาเป็นแบบแพ็คการ์ดนะ แพ็คการ์ดตัวละครห้าบวกห้าแบบเดิมมาแหละ แล้วก็จะเป็นร้านค้าลูกอมดาวก็มีมาขาย อีเวนต์ประจำสัปดาห์ มาดูกัน โบนัส โบนัสนี่นะโกยเพชร วันจันทร์ วันพุธ วันเสาร์ที่เจ็ด วันอาทิตย์ที่แปด แล้วก็วันจันทร์ที่เก้า แล้วก็วันพุธอีกทีนึง โอเค อย่าลืมมาโกยเพชรกันด้วย วันพุธนี้นะ สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม แล้วก็มีไอเทมภารกิจเป็นคนที่มีเลเวลหนึ่งถึงห้าสิบ ก็จะได้เป็นหมีขั้วโลกเวลหนึ่ง ใครที่มีเวลห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ก็จะได้เป็นหมีขั้วโลกเวลสอง ใครที่มีเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะได้เป็นหมีขั้วโลกเวลสาม ปรับเปลี่ยนนะ เพิ่มอีโมจิ เพิ่มอีโมติคอนในเกม ก็จะเป็นอีโมจิเจ้าหญิงน้ำแข็งนี่แหละ นี่นะ แล้วผมจะให้ดูกิจกรรมของผมจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะ กิจกรรมก็จะเป็นอันนี้ไอเทม หมีขั้วโลกนะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันแล้วแต่เลเวล ของผมก็จะเป็นแบบนี้ เป็นลูกบาศก์ในตำนาน กี่ลูกเนี่ย หนึ่ง สอง สามลูก ได้สามแสนทอง โอเค เว้นนี้ไม่มีอะไรของฟรี นี่นะ ของฟรี เรามาเปิดกัน อันไหนออกก็คืออันนั้นหาง่าย ปึ๊บ โบ๊ะ ตุ่ม อ่า มาแล้วโบ โบหาง่าย บอกแล้วโบหาง่าย อะไรนาทีทอง วันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้อย่าลืมมาล็อกอินนะ หนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม รับรางวัลมากมาย รับขยะมากมาย รับเกลือมากมาย ก็ลองเข้ามาดูกันได้ ไปดูในร้านค้านะ นี่นะ ต้องเป็นแพ็คสุ่ม จะได้ อันนี้แถม แถม ซื้ออันนี้แถมอันนี้ในกล่องของขวัญ เพชร ก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีอะไร น่าสนใจ เท่าไหร่ ไปดูที่ มีอัสลันมาขายนะ แต่ แต่ซื้อก็น่าจะไม่ได้อัสลันหรอก นี่นะ สองร้อยเก้าสิบเก้า เป็นอันนี้สองอัน เพชรหนึ่งร้อย ทองสามล้าน ทองสามแสนนะ แล้วเป็นแพ็คอันนี้สองอัน แพ็คอันนี้อีกสองอัน ไม่ต้องไปซื้อหรอก อัตราการสุ่มไอเทม มีบอกไหม ก็ยังไม่มี เซิร์ฟไต้หวันยังมีเลยอะไรเนี่ย เซิร์ฟไทยไม่มี เซิร์ฟไทยมันไม่มี โอเค สำหรับอีเวนต์นี้ก็ขอตัวจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน มาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนครับผม บ๊ายบาย